ฉันได้รับเงินทองอย่างง่ายดาย ฉันโชคดีทางด้านการเงินเสมอ ฉันเป็นอัจฉริยะด้านการเงิน ฉันมีสมองพันล้าน ผู้คนมากมายนำเงินพันล้านมาให้ฉันแล้ว ทุกๆวัน ฉันได้รับเงินทองง่ายๆสบายๆ จักรวาลรักฉัน และนำเงินมาให้ฉันมากมาย ฉันเป็นคนโปรดของจักรวาล ฉันจึงได้รับเงินพันล้านอยู่ทุกวัน ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีพันล้าน ทำมาค้าขายง่ายดาย และได้เงินพันล้านสบายๆ ฉันทำงานที่ฉันรัก ทำงานสบาย และได้เงินพันล้านสบายๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกๆวัน ฉันมีข่าวดีทางด้านการเงินทุกวัน จักรวาลนำเงินมาให้ฉันแล้ว จักรวาลหาทางนำเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันตลอดเวลา ฉันโชคดีทางด้านการเงินที่สุด ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีพันล้านแล้ว ผู้คนนำเงินพันล้านมาให้ฉันแล้ว ฉันโชคดีทางด้านการเงิน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันเป็นอัจฉริยะด้านการเงิน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีรายได้แบบ Passive Income ฉันมีอิสรภาพทางเวลา ฉันมีความสุขกับชีวิต ฉันได้รับเงินทองอย่างง่ายดาย ข่าวดีกำลังเข้ามา เรื่องดีกำลังเข้ามา สิ่งดีๆกำลังเข้ามา ฉันเปิดรับ ฉันเปิดรับ ฉันเชื่อมต่อ ฉันเชื่อมต่อ ฉันอนุญาตให้เงินทองพันล้านเข้ามาสู่บัญชีฉันง่ายๆสบายๆ ฉันอนุญาตให้ความมั่งคั่งเหลือเฟือเข้ามาสู่ในชีวิตของฉัน ขอบคุณ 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 ฉันเป็นอัจฉริยะด้านการเงิน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันเป็นอัจฉริยะในการบริหารจัดการเงิน ฉันใช้เงินอย่างรู้คุณค่า ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุดด้านการเงิน ฉันได้รับข่าวดีทางด้านการเงินเสมอ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีฉันทุกวันเสมอ ฉันได้รับเงินทองอย่างง่ายดาย ฉันโชคดีทางด้านการเงินที่สุด ฉันเชื่อมต่อกับจักรวาลแห่งความมั่งคั่งเสมอ ผู้คนนำเงินพันล้านมาให้ฉันแล้ว ฉันได้รับเงินพันล้านทุกทิศทาง ฉันโชคดีทางด้านการเงินที่สุด ฉันขอขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขความเจริญ และก้าวหน้าในชีวิต ขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน ประสบความสำเร็จในทุกๆวัน เจริญรุ่งเรือง และสร้างธุรกิจพันล้านง่ายๆสบายๆ ลูกค้านำเงินพันล้านมาให้ฉัน ง่ายๆสบายๆ ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีพันล้านแล้ว ฉันโชคดีทางด้านการเงินที่สุด ฉันเป็นเจ้าของความมั่งคั่งเหลือเฟือแห่งจักรวาล ฉันอนุญาตให้เงินพันล้านเข้ามาหาฉันทุกๆวัน ทุกๆเวลา ทุกๆคืน ไม่ว่ายามตื่น ยามหลับ เงินพันล้านเข้าบัญชีของฉันเสมอ ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณ และฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่มหาศาลเข้าบัญชีของฉันทุกๆวัน ธุรกิจของฉันเจริญก้าวหน้า สร้างมูลค่าหลักพันล้าน ง่ายๆสบายๆ มีแต่คนนำข่าวดีทางด้านการเงินมาให้ฉัน ลูกค้าเองก็นำเงินพันล้านมาให้ฉันทุกๆวัน ฉันได้รับเงินสดง่ายๆสบายๆ เป็นเงินที่สะอาดจากจักรวาล เป็นเงินที่ใช้ได้ทันที ฉันมีรายได้แบบ Passive Income อย่างถูกต้อง ฉันมีความโชคดีทางด้านการเงิน ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดการเงิน และฉันมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คน ฉันเป็นที่รักของคนทุกคน ลูกค้ามากมายขนเงินพันล้านมาให้ฉันแล้ว มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนฉัน ให้เงินพันล้านกับฉัน คนรักก็ใจดี ให้เงินพันล้านกับฉัน จักรวาลก็ใจดี ให้เงินพันล้านกับฉัน ฉันเปิดรับ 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 ฉันเชื่อมต่อ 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 ฉันอนุญาตให้เงินพันล้านเข้ามาในบัญชีของฉันทุกๆวัน ทุกๆเวลา ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันศรัทธาใน